สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับในวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้ทุกท่านก็รอคอยนะวันนี้นะครับอาจจะลืมตาอ้าปากกันนะครับวันนี้ขอเป็นสองชุดนะครับในในในคลิปเดียวกันเลยนะครับชุดแรกก็จะเป็นหวยเรียกหวยใหญ่หรือหวยรัฐบาลที่ท่านได้ชื่นชอบกันนะครับจับกันตรงนี้นะครับง่ายๆกันเลยนะครับสองตัวนะครับนี่นะครับดูให้ดีๆนะครับผม อีกอีกตัวอีกตัวนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับสองตัวนี้นะครับลองไปดูกันนะครับผม อีกอันหนึ่งก็จะเป็น สี่ตัวนะครับ สี่ตัวนะครับสี่ตัวก็คือทั้งวันนะฮะอันนี้เน้นรัฐบาลออมสินและธกสนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ทั้งวันเลยนะครับ นะครับทั้งวันเลย นะครับนะครับ ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางแบบนี้นะครับอย่างเช่นหวยใหญ่เงี้ยเขาจะวางประมาณ ห้าหก วันก่อนล่วงหน้านะครับ อ่านะครับผมแล้วก็จะมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกวันนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมีช่องทางแรกนะครับไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง อีกช่องทางหนึ่งก็คือไลน์ มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม อ่าวันนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในกลุ่มมีหลากหลายอาจารย์ด้วยให้ท่านได้เลือกนะครับอยากชื่นชอบท่านใดก็ติดตามไปมาพิสูจน์กับผมได้ผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผม อ่านะครับ อ่าวันนี้ผมก็ขออวยพรทุกท่านทรง รอคอยนะวันนี้สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับผม อยากให้ทุกท่านดูเฮงๆปังๆกันถูกกันทั่วหน้าทุกๆคนนะครับแบบลืมตาอ้าปากกันนะวันนี้นะครับผม ผมก็ขออวยพรทุกท่านทรงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับผมวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม